สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอ้อยอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อยมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะมารีวิวแล้วก็มานำเสนอเพื่อนๆดูกันนะคะ จะเป็นเจ้า Toyota Fortuner ค่ะ สามจุดศูนย์ V นะคะ ขับ สี่ ค่ะ นี่เลยค่ะ คันนี้เลยนะคะ ตอนนี้อ้อยก็ยืนอยู่หน้ารถแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ ห้องเครื่องสะอาดใหม่มาก ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ รับประกันความเดิมนะคะ คานเดิมนะคะ แล้วก็รับประกันโครงสร้างเลยค่ะนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าที่มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างรถกันนะ ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่กระจกมองข้างเลยนะคะ จะอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นเนี่ยคือเห็นชัดนะคะแล้วก็ทำให้รถด้านหลังเนี่ยมองเห็นเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นยางของมิชลินค่ะ ที่ติดมากับรถเลยนะคะ ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมีบันไดข้างคือ Fortuner ค่ะ ที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วเนาะมันเป็นรถที่ค่อนข้างสูงนิดนึงคือเวลาที่สมมติว่าเรามีผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่เดินทางไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ขาเวลาที่เราขึ้นรถอย่างเงี้ย มันก็คืออาจจะต้องแบบเหยียบ มันจะช่วยในการเหยียบแล้วก็แบบขึ้นไปนั่งได้ง่ายขึ้นนะนะคะ บันไดข้าง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านหลังรถกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยแจ้งสภาพสีโดยรวมก่อนนะคะ ก็คือคันนี้สีโดยรวมเนี่ยคือสภาพพร้อมใช้ละลูกค้าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องเก็บสีเลยนะคะ สีสวยเงามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังรถกันนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีกล้องมองหลังมากับรถเลยนะคะ ก็สามารถแสดงผลที่ตัวหน้าจอด้านในเลยค่ะนะคะ แล้วก็ไฟเบรกนะคะ จะมีไฟเบรกอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดเลยนะ แล้วก็ตรงนี้อ่าโอเค ด้านหลังนี้นะคะ กว้างมากคือสมมุติว่าเวลาที่เราเดินทางไม่ได้เยอะมากไม่ถึงเจ็ดคนนะคะ ก็คือสามารถพับเบาะเก็บของตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนมีลูกเล็กจะปูให้น้องนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยอ้อยว่ามันสามารถทำได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวรถกันนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างในตัวรถกันแล้วนะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะอ้อยขอบอกก่อนเนาะคันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นหนังที่มาจากโรงงานเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วอะค่ะ เบาะสภาพเบาะเนี่ยอ้อยถือว่าใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าก็คือใหม่เลยแหละ ก็ให้ประมาณแบบ แปดสิบ สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่ารถมันผ่านการใช้งานมาแล้วจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ดูแบบดูเวอร์ไป ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆเลยจ้านะคะ อันน่ะฝั่งขวามือตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะคะ ก็คือทั้งเลื่อนเข้าเลื่อนออกแล้วก็พนักพิงเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูเนาะออปชั่นภายในรถอ่ะคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลพวกวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะคะ คือสามารถแสดงผลจากหน้าจอตรงนี้ได้เลย แล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้มีบลูทูธด้วยนะคะ รับสายวางสายจากพวงมาลัยตรงนี้เลยนะจ๊ะอ่ะเส้นสีเงินตรงนี้ดีไซน์สวยมากนะคะ ตัดกับคอนโซลเนาะ ก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นแอร์นะคะ ก็คือเป็นตัวควบคุมความเย็นภายในรถทั้งหมดนะคะ ด้านล่างอ่ะถัดมาด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ตัวช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้อ่ะที่เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยจะเป็นปุ่มเปิดแอร์ด้านหลังนะคะ เพราะว่าบางคนแบบรถไอ้แอร์ด้านหลังทำไมไม่ติดนะคะ ให้ลองสังเกตตรงนี้ดูนะ พวงมาลัยอย่างที่อ้อยบอกไปเมื่อสักครู่เนาะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วเพื่อนๆเห็นปุ่มนี้ไหมเอ่ย Disc ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมหน้าจอแสดงผลอันเล็กๆตรงนี้ค่ะ ที่มันจะสามารถแสดงผลเป็นพวกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน น้ำมันคงเหลือในถังที่สามารถวิ่งได้นะคะ แล้วก็มีเข็มทิศแสดงด้วยนะคะ ก็คือจะ control จากตัวนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็น Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ อ่าอย่างที่อ้อยบอกไปเนาะว่าคันนี้เป็นเกียร์ four ก็คือเกียร์ four wheel จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตัวขับสี่ขึ้นอยู่กับโอกาสและการใช้งานถ้าต้องการขึ้นเขาทางลาดชันนะคะ ใช้เกียร์ four ก็คือสามารถเข้าเกียร์เนี่ยจากตรงนี้เลยนะจ๊ะ ใช้งานทั่วไปเนาะใช้งานในเมืองนะคะ ก็ออกต่างจังหวัดบ้าง หรือว่าอยากใช้เกียร์ออโต้ธรรมดาก็ตรงนี้เลยค่ะ ความปลอดภัยนะคะ ความปลอดภัยของเจ้าคันนี้ก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะคะสองจุดซ้ายขวาเลยนะคะ ด้านบนตรงนี้นะจ๊ะมันจะเป็นที่เก็บที่ใส่แว่นนะคะ จริงๆแล้วหลักๆ หลายๆคนก็คงแบบเหมือนแบบมีมีศึกษาหรือว่าดูรีวิวมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าอ้อยว่าคือคันนี้ที่อ้อยเอามารีวิววันนี้คืออยากให้ดูสภาพ เพราะว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างใหม่มากๆเลยจริงๆค่ะ คือถ้าหาอยู่นะ ลองเข้ามาดูคันนี้นะคะ หรือถ้าหาขับสองที่ร้านเราก็มีนะคะ ลองเข้ามาเลือกดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอ้อยลองไปดูข้างหลังนะคะว่ามันนั่งสบายขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ด้านหลังรถกันแล้วนะคะ ก็คือสภาพเบาะอย่างที่อ้อยบอกไว้ตั้งแต่แรกเนาะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านหลังเนี่ยเบาะมันจะสามารถแยกปรับพับได้ เพราะว่าเวลาที่ผู้โดยสารแถวที่สามอะค่ะ ก็คือสามารถพับเบาะจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปได้เลยค่ะ แยกพับสองฝั่งนะคะ หกสิบ สี่สิบด้านตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นพนักเท้าแขนก็คือเท้าแขนเวลานั่งเดินทางต่างจังหวัดไกลๆเนาะแล้วก็ด้านบนของไอ้ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวควบคุมแอร์ก็คือสวิตช์แอร์พัดลมของแอร์ค่ะ แล้วแต่ว่าร้อนหรือหนาวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแอร์ด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะ ความเย็นทั่วถึงแน่นอน แล้วที่สำคัญนะคะ แถวที่สามนะคะ ก็ยังมีช่องแอร์นะจ๊ะอยู่ตรงนี้เลย อยู่ด้านบนความเย็นทั่วถึงรอบคันแน่นอนค่ะ นะคะ เจ้า Fortuner คันนี้นะคะ ก็ที่วางแก้วด้านข้างก็จะมีซ้ายขวาเลยเนาะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยหรือเปล่าอ่ามีตรงนี้อีก แล้วก็มีตรงนี้อีกสองคัน เวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดไกลๆทั้งครอบครัวค่ะ ก็สบายค่ะ จะดื่มน้ำจะดื่มกาแฟอะไรก็เต็มที่เลยค่ะนะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ย headroom คือ headroom บนเนี่ยคือรถมันค่อนข้างกว้างอะค่ะ เวลาที่เรานั่งเนี่ยมันไม่อึดอัดเลยอะคือมันเป็นรถที่ใหญ่และนั่งสบายมากๆจริงๆค่ะนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะลงไปบอกราคานะคะ แล้วก็โปรโมชั่นให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ เมื่อสักครู่เราก็ดูรีวิวรอบๆรถไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอ้อยก็จะมาบอกราคาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ เจ้าคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner ปี สองพันสิบสอง สามจุดศูนย์ V ขับ สี่ นะคะ ราคานะคะอ้อยขายเพียง หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ อ้อยรับประกันตัวรถยาวๆไปเลยค่ะ หนึ่ง ปีเต็มๆไปเลยนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตลอดอายุสัญญานะคะ ยังไงนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่ออ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ จะโทรมาหรือว่าจะแอดไลน์แอดร้านมาก็ได้นะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ